โอว่ะ
มาให้
มาให้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครูอ่านตรงนี้เลยสมบัติการบวกนะครับก็คือ a บวกศูนย์เท่ากับ a แปลว่าอะไร
a บวกศูนย์เท่ากับ a
แปลว่าอะไรบนโลกนี้ถ้าบวกศูนย์มันจะเป็นยังไง
เท่าตัวเดิม
เท่าเดิมไหม
เท่าตัวเดิม
ตัวเดิม
ถูกต้องดังนั้น a บวกศูนย์ก็เท่ากับ a
เอ
แมวบวกศูนย์ก็เท่ากับ
แมว
แมว
เออ
แมวแมว
หนึ่งร้อยล้านบวกศูนย์ก็เท่ากับ
แมวแมว
หนึ่งร้อยล้าน
หนึ่งร้อยล้าน
โอเคนั่นคือสมบัติการบวกนะครับ ทศนิยมก็เหมือนกันใช้สมบัติการบวกได้เหมือนกันไม่ว่าอะไรก็ตามที่บวกมันก็เท่าตัว
เดิม
ตัวเดิม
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 โอเค สมบัติการสลับที่เขาบอกว่า a บวก b เท่ากับ b บวก a หนึ่งบวกสองเท่ากับสองบวกหนึ่งไหม
ครับ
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 เท่า ดังนั้นเอามาใช้กับทศนิยมได้เหมือนกัน ศูนย์จุดศูนย์สาม บวกหนึ่ง สิบสองจุดหนึ่ง ก็เท่ากับ สิบสองจุดหนึ่ง บวกกับใคร
ศูนย์จุดศูนย์
ศูนย์จุด
ศูนย์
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 จุดศูนย์สามครับ
ศูนย์
ศูนย์
ถูกต้องนะครับมันสามารถทำไมกันได้
ศูนย์
มันสามารถ
ได้
สลับที่กันได้โอเคเก่งมาก
สลับ
นี่คือเบื้องต้นเลย เปลี่ยนกลุ่มเปลี่ยนกลุ่มแปลว่าอะไร A บวก B บวก C เท่ากับ A บวก B บวก C ก็แค่ว่าบวกอะไรก่อนก็ได้ บวกอะไรก่อนก็ได้ สิบสองจุดสามห้า บวก สองจุดห้าห้า แล้วไปบวกกับ เจ็ดจุดสี่ห้า ทีนี้ครูบอกว่าไม่เอา ครูขอบวกไอ้ข้างหลังก่อน ได้ไหมอันนี้ได้คำตอบ สิบสี่จุดเก้า นะทีนี้ครูบวกข้างหลังก่อน นี่ครูย้ายไปบวกข้างหลังก่อน มันก็จะได้เป็น สิบสองจุดสามห้า ไปบวกกับ สิบ มีค่าเท่ากับ ยี่สิบสองจุดสามห้า เท่ากันไหม
เท่ากันครับ
เท่ากันครับ
เท่ากันแปลว่าเราบวกข้างหน้าก่อนก็ได้หรือบวกข้างหลังก่อน
ก่อนกัน
ก่อนกัน
ก็ได้ โอเคเราเรียกว่าสมบัติการ
สลับที่
สลับที่
อืมสลับที่มันสองบวกหนึ่งเท่ากับหนึ่งบวกสอง
เปลี่ยนกลุ่ม เปลี่ยนกลุ่มเปลี่ยนกลุ่ม
กลุ่มครับ
เปลี่ยนกลุ่มครับเปลี่ยนกลุ่ม
เออ
เปลี่ยนกลุ่มครับ
เออเปลี่ยนกลุ่มเปลี่ยนกลุ่ม อันนี้ก็เหมือนกันอันนี้ตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่ง นะครับ วันนี้ต่อมาเรื่องของการลบการบวกจบแล้วนะ มีคำถามไหม
โคตรไวเลย
คนไวเลย
มีคำถามไหมการบวก หนึ่งต้องตั้งหลักให้
ไม่ ตรงกันครับ
ตรงกัน
ตรงกันสองคุณต้องรู้ว่าอะไรคือหนี้อะไรคือ เงิน โอเคไหม
โอเคครับ
เออเดี๋ยวลองไปทำแบบฝึกหัดดูนะลูก ต่อไปเรื่องการลบ การลบทศนิยม การลบทศนิยมคือการคืน อ่ะครูจะเอาเรื่องการลบเป็นเรื่องสุดท้ายนะโอเคนะ วันนี้จะพอแค่นี้นะ
ไปไวมา
ไปไวมาไว
ดีไหมดีไหม
ดีครับดีครับ
เรื่องสุดท้ายนะขอเรื่องสุดท้ายนะจบนะ
ครับไอเต้หลุดแชทอีกแล้ว
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร ลบทศนิยมของเรานะครับก็ อ่าปกติแล้วเขาจะใช้จำนวนตรงข้ามแต่ว่า จำนวนตรงข้ามก็คือถ้าเป็น A เราก็คือลบ A ก็คือเปลี่ยนจากบวกเป็นลบเปลี่ยนจากลบเป็น
บวก
บวก
อ่าโอเคถ้า หนึ่งจุดห้า ก็กลายเป็นลบ หนึ่งจุดห้า แล้วถ้า หนึ่งจุดห้า จะกลายเป็น
หนึ่งจุดห้า
จุดห้า
หนึ่งจุดห้า โอเคเก่งมาก
ครับถามถามถาม
แล้วลบ สองจุดห้า ล่ะ
สองจุดห้า
สองจุดห้าครับ
แล้วถ้า สองจุดห้า ล่ะ
ลบสองจุดห้า
โอเค เอาโจทย์ครูขึ้นอันเดิมเหรออ้าวไม่เป็นไร ก็เราเข้าใจแล้วครูฟังแล้วพวกเธอเข้าใจ
ถามทีละคนเลยครับ
เฮ้ยจริงเหรอจะดีเหรอ นี่เขาบอกว่าถ้า A อยู่ก็จะเป็นลบ A แต่ถ้าลบ A อยู่ก็จะเป็น A หรือพูดภาษาบ้านเราง่ายๆก็คือถ้าบวกอยู่จะเป็น
ลบ
ลบถ้าลบอยู่จะเป็น
บวก
บวกโอเค ตัวอย่างจำนวนตรงข้ามของ สามจุดห้าสอง คือ
ลบสามจุดห้าสอง
โอเค ถูกต้องจำนวนตรงข้ามของ สิบสองจุดสามหนึ่ง ก็คือ
ลบสองจุดสามหนึ่งครับ
จำนวนตรงข้ามของลบ สองจุดสี่ห้า
สองจุดสี่
บวกสองจุดสี่ห้า
ถูกต้องและจำนวนตรงข้ามของลบ สิบสามจุดเก้าหก
สิบสาม
สิบสามจุดเก้าหก
บวก สิบสามจุดเก้าหกเก่งมากครับ
เฮ้ยไปจังวะกูยังไม่ไปเลย
เอ้ย ใจเย็นใจเย็น อ่าวิธีของปกติเขาจะบอกว่าเขาจะกลับ ตัวตั้งอยู่ก็ให้เปลี่ยนเป็นลบแล้วเปลี่ยนตัวตั้งเป็นจำนวนตรงข้าม แล้วเราก็จะได้ว่าอ่ะข้อนี้นะครับ เราจะได้ ห้าจุดสอง ลบกับ สามจุดสี่ เขาทำยังไงเขาบอกว่าคือเก่า ตั้งบ่เปลี่ยนแปลงเรียกว่าคนไม่เปลี่ยนแปลง นี่ตัวตั้งเป็น ห้าจุดสอง ก็ยังคงเป็น ห้าจุดสอง
ห้าจุดสอง
แต่ลบให้เปลี่ยนไปเป็น
บวก
บวก ยังไงต่อ แล้วก็ต้องมาเป็นอะไรเอ่ยจำนวนตรงข้ามของตัวลบตัวลบของเราคือเท่าไหร่เนี่ย
สามจุดสี่
สี่ครับ
จำนวนตรงข้ามคือเท่าไหร่
สามจุด
สี่ครับ
อะไรนะ
ลบสามจุดสี่
ลบ
สาม
สี่
สี่ ถูกไหม จริง ก็ คิดตามหลักง่ายๆเลย นักเรียนเจอการบวกแล้วใช่ไหม เราทำยังไงกับตัวนี้อันดับแรกต้องตั้งจุดให้ ต้องตั้งจุดให้ ตรงกัน โอเคมันเหมือนอ่ามันเหมือนหรือมันต่างเลยเนี่ย
มัน
มีเงินเท่าไหร่เนี่ยมีเงินห้าบาทยี่สิบห้ายี่สิบสตางค์ แล้วไปหาหาอะไรมาได้
นี่
นี่มากี่บาท
เออสามสี่
คิดว่ามันเพิ่มหรือมันลด
มันลดมันลดมันลด
ลดลด
มันเพิ่มหรือลดเพิ่มหรือลด
ลดครับลด
รู้ถูกต้องครับลดเพราะมีเงินอยู่ดีๆไม่พอมีเงินตั้งห้าบาทไม่พอไปทำไมไปหาอะไรมาเพิ่ม
หาหนี้
หาหนี้มาทำให้เงินเราลดไหม
ลด
ลดลงต้องใช้วิธีอะไร
ลบ
ลบเราก็จะได้เท่าไหร่ ห้า จุดสองลบใคร สามจุดสี่
สี่
สอง
สองตั้งลบสี่ได้ไหม
สองจุดสอง เหลือเงิน
สองตั้งลบด้วยสี่ได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ใช่
ยืมใคร ยืมห้ามาเหลือ
เหลือสี่
ไอ้นี่ยืมมาสิบสิบ
สองครับ
สิบสองสิบสองลบสี่เหลือเท่าไหร่
สองลบออกสี่แปดครับ
เหลือแปด ข้างหน้าล่ะสี่ลบออกสามเหลือหนึ่ง แล้วบวกหรือเป็นลบครับเรียน
บวก
เป็นบวกครับ
ทำไมถึงเป็นบวก
เพราะว่าเหลือเงินเงินครับ
อ่าถูกต้อง ห้าจุดสอง มันชนะ ห้าจุดสอง มันเยอะกว่างั้น ห้าจุดสอง เป็นบวกเราก็ตอบเป็นบวกเอาเช็ค ปึ๊บ ปึ๊บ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 
ถูก โอ้ อย่างยาวอะ
ปึ๊บ ปึ๊บอ้าว อ๋อเขาแค่สอนว่า ให้กลับให้เป็นแต่เราไปฉลาดกว่าเขาไง เราตอบเลย เราตอบเลย
ห้อง
เขาบอกว่าอ้าวให้พวกเรากลับให้เป็นก่อนนี่เห็นไหม เขาบอกว่าให้พวกเรากลับให้เป็นก่อนรู้แต่ว่าพวกเธอฉลาดเนี่ย ไกลกว่าคนอื่นเลย ให้เป็นก่อนก็คืออะไรเอ่ย ตัวตั้งคือเก่า หมายลบเป็นเครื่องหมาย
บวกครับ
เป็นเครื่องหมายบวก เปลี่ยนไอ้ข้างหลังเนี่ย จำนวนบวกหรือเต็มลบเนี่ย
เต็มบวกครับ
เต็มบวกเปลี่ยนเป็นเต็ม
ลบ
ลบก็จะเป็นลบสิบสามจุดสองห้าถูกไหม
สองห้า
เป๊ะเลย อันนี้ล่ะ บอกให้ฟังหน่อยเจ็ดจุด
เจ็ดจุดหก
หกห้า บวกหรือลบ
ลบครับ
ลบลบ
ลบ ลบสี่จุด สี่สามเอาเปลี่ยน เปลี่ยนเป็นเครื่องหมาย
บวก
เปลี่ยนเป็นเครื่องหมายบวกอ่าทีนี้ เป็นเครื่องหมายบวกเรียบร้อยแล้ว ไอ้ก้อนนี้เนาะ ต้องเปลี่ยนเป็นจำนวนตรง ข้ามมันลบอยู่ใช่ไหม เป็น
บวก
ครับ
อ่าสี่จุด สี่
สี่
เอาเดาซิมันจะเพิ่มหรือลด
เพิ่ม
เพิ่มเพิ่ม
เพิ่มเพราะว่ามันเป็น
บวก
เออเงินมาบวกกันใช่ไหม มันต้องเพิ่ม โอเค ไปเลยเราเดี๋ยวพวกเธอจะ ไปก่อน มาทีนี้ลบจริงๆแล้ว ลบจริงๆแล้วนะ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วอ่ะอ่ะ ต้องทำไงก่อนต้องเปลี่ยนเครื่องหมายก่อนไหม
ครับ
ต้องครับ
ก่อนใช่ไหมโอเค
ใช่ครับ
หกจุด สามอ่าหกสิบสามจุดศูนย์สอง ต้องเปลี่ยนเครื่องหมายลบ
เป็นบวก
บวก
บวกครับ
ให้กลายเป็น
บวก
บวก
บวก แล้วเปลี่ยนก้อนนี้ทั้งก้อนข้างหลังเนี่ย
เป็น
จากลบอยู่เนี่ยกลายเป็น
บวกครับ
บวกอะไร แปดสิบ
แปดหกจุดสามแปด
แปด
เอาซิเพิ่มหรือลด
เพิ่มครับ
เพราะว่า
เงินกับเงินกับเงิน
อ่าเงินกับเงินบวกกับบวกเพิ่มแต่หลักการของการบวกเราต้องตั้งจุดให้
ตรงกัน
ตรงกันเอาไป ไปเลย ปึ๊บตั้งจุดให้ตรงเสร็จแล้วมาบวกกันเอาคิดคณิตคิดในใจปึ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บเป๊ะโป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะโป๊ะได้ เอ้ยสิบวิสิบวิ
หนึ่งศูนย์หนึ่งเก้า
ศูนย์หนึ่งเก้า
ข้างหลัง
นะครับ
ศูนย์หนึ่งเก้า
คิดได้เรื่องได้เรื่องเลยเลย คิดคิดเร็วเร็วลืม
ศูนย์เก้าจุดหนึ่งไอ้ข้างหน้า
ไอ้ข้างหน้าคืออะไรเอาบวกเอา
ศูนย์เก้าจุดหนึ่งยังไงวะ
ข้างข้างเดี๋ยวครับเหลือตัวสุดท้ายครับ
เออแล้วตัวสุดท้ายเอาเอาไหม
แปด
แปด
เป็น อะไรวะอะไรวะ
หนึ่ง
หนึ่ง
สี่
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 อะไรวะ
อะไรวะ
จุดจุด สี่หกสี่หกจุดสี่ศูนย์ศูนย์
สี่หกจุดสี่ศูนย์ อ้าวเฉลยนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าจุดสี่ศูนย์
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่าเฉลยนะครับ ปึ๊บศูนย์มาแล้ว
แม่ ต่อไปเก้า
หนึ่ง
แล้วก็ต้อง
เป็นสี่นะครับ แล้วก็สามบวกหกก็เป็นเก้า
เก้า
แล้วก็หกบวก แปดก็เป็นสิบสี่
เย่
ดังนั้นได้หนึ่งร้อยเก้าหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าจุดสี่ศูนย์
ไม่รู้คิดได้ตัว
ข้อนี้บ้าง อู้ข้อนี้
บวกหมด
บวกหมดเลยนะครับ
ข้อนี้ ตัวข้างหน้าเราเปลี่ยนแปลงไหม ตัวข้างหน้าไม่เปลี่ยนนะ คือเก่าเลย แต่ต้องเปลี่ยนตัวข้างหลัง
เปลี่ยนแค่สองตัวหลัง
บวก
ใช่ครับ เปลี่ยนลบให้กลายเป็น
บวก
บวก ก็เปลี่ยนทั้งก้อนเนี่ย จากลบอยู่ให้กลายเป็น
บวก
เจ็ดสิบสองจุด
เก้า
วิเคราะห์สิ มีอะไรนี่
โอ้ยรถขับไป
มีอะไรนี่มีหรือเงิน
นี่
มีหนี้ เรายังไง
หาเงิน
เราไปหาเงินมา
หาเงิน
แปลว่ามันจะลดหรือมันจะเพิ่ม
จะลดจะลดครับ
จะลดจะลดนิดนึง
นิดนึงครับ
ลดนิดนึงแปลว่าต้องใช้วิธีอะไร บวกหรือลบ
ลบลบ
ลบบวก
บวกหรือลบ
ลบลบ
ลบลบลบ
ลบถูกต้องครับ เหมือนเดิมเราก็ต้องตั้งจุดให้ ตรงกัน เลยนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุด หนึ่งเจ็ด
บวก
ไปลบกับ สิบสองจุดเก้าศูนย์ เพราะว่ามันต่างกันไงแล้วบอกว่ามีหนี้อยู่เนี่ยแต่ว่าฉันไปหาเงินมาได้เท่านี้แปลว่าหนี้ฉันต้องลดลงใช่ไหม หนี้ฉันต้องลดลงอ่ะไป คิดเลข
ห้าสิบสามจุดแปดค่ะ
โอ้ เนี่ย
อุ้ยผิดผิด
สองเจ็ดครับ
สุดท้ายคืออะไร ห้าสิบสองจุดสองเจ็ด แต่นี่ครูถามว่า เป็นบวกหรือเป็นลบ
บวกลบลบลบ
เพราะอะไรครับ
เป็นลบครับ
มันเหลือ
ลบมากกว่าครับ
ถูกต้องครับเพราะลบมันเยอะกว่าเนาะลบตั้งร้อยยี่สิบห้า ดังนั้นต้องตอบเป็นลบ
ลบ
ลบห้าสิบสองจุดสองเจ็ด
สองจุดสอง
สองจุดเจ็ด
ถูกต้องครับ น่าจะตัวอย่างสุดท้ายแล้วมั้ง
เออเออ
อ้าวข้อนี้ มีตัวเลขตั้งสามตัว แต่เขาให้อะไรมา ให้อะไรมา วงเล็บใช่หรือไม่ แปลว่าต้องทำใน
วงเล็บ
วงเล็บก่อนโอเค เขาเลยบอกว่า มันคือเก่านะครับเรายังไม่ทำอะไรมันแต่เราไปทำในไหนก่อน
ทำในวงเล็บ
วงเล็บดังนั้นเขาให้วงเล็บมาสองตัวแรก ตัวแรก คือไอ้สองเนี่ย เราจะไม่เปลี่ยนมันเลยเราจะคือเก่าสองเพราะว่ามันคือตัวแรก แต่ว่าเครื่องหมายลบนี้
เปลี่ยนให้เป็น
เป็น
บวก
บวกบวก
เป็นบวก เสร็จแล้วเหลืออะไรเอ่ย
สิบห้าจุดสอง
สอง
สอง
ต้องเปลี่ยนเป็น
สองเปลี่ยนเป็นลบครับ
ลบอะไรเอ่ย
ลบสิบห้าจุดสอง
โอเคเอาเช็คสองถูกต้อง บวก โอเคสิบห้าจุดสองเก่งมากเราได้แล้ว แปลว่าวิเคราะห์กัน มีเงินอยู่เท่านี้ แล้วไปหาหนี้มา แปลว่า ลดหรือเพิ่ม
เพิ่ม
มีมีเงินตั้งมีเงินตั้งสองบาท แต่ก็ไปหามาเพิ่ม แต่หาอะไรมาได้
นี่
นี่ครับ
หนี้มาได้ แปลว่าลดหรือเพิ่ม
ลดครับ
ถูกต้องครับ ถ้าใครคิดได้อย่างนี้แปลว่าคิดถูกแล้วนะ ที่ตัวเองคิดมาเนี่ยคิดถูกแล้วนะ ลดแปลว่าวิธีอะไรครับ
ลบครับ
ลบ เราควรเอาสองตั้งหรือเอาสิบห้าตั้ง
ห้าครับ
ถูกต้องครับได้สิบห้าตั้ง ลบด้วยสองจุดศูนย์ได้เท่าไหร่เอาคิดตึ๊ดตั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 ดถูกต้องครับลบสิบสามจุดสองเพราะว่าลบสิบห้ามัน
มากกว่า
ถูกต้องเป็นลบสิบสามจุดสองว่าในวงเล็บนี้ได้ลบสิบสามจุดสอง
สามจุดสอง
เก่งมากครับสิบสามจุดสองนั่นเอง ทีนี้เหลือแค่ตัวเลขสองตัวแล้วใช่ไหมทำยังไงครับ เราก็ต้องเปลี่ยนเครื่องหมายลบเป็นเครื่องหมาย
บวก
โอเคเก่งมากยี่สิบสามคือเก่า แต่เราต้องเปลี่ยนลบแล้วลบตัวนี้ให้กลายเป็น
บวก
บวก
สามจุดสองครับ
และลบสิบสามจุดสองให้กลายเป็น
บวกสิบสามจุดสองครับ
บวกสิบสามจุดสองเอาวิเคราะห์ เพิ่มหรือลด
เพิ่มครับ
เพิ่มแสดงว่าเป็นวิธี
บวก
ถูกต้องครับบวกไปเก่งมาก ได้
ตาย
อ่าเดี๋ยวค่อยคิดตั้งบวกตั้งบวกก่อน การตั้งบวกก็คือต้องตั้งจุดที่ตรงกันยี่สิบจุดสามศูนย์บวกกับสิบสาม
จุดสองสอง
สองศูนย์ได้เท่าไหร่ศูนย์
สามสิบสามจุดห้าศูนย์
สามสิบสามจุดห้าศูนย์ปั๊บเป๊ะเลยสามสิบสามจุดห้าศูนย์ดังนั้นข้อนี้ตอบสามสิบสามจุดห้าศูนย์เรียบร้อยครับ เรื่องการลบทศนิยม ใน Facebook ครูมีแบบฝึกหัดให้ครูลงไปสี่อันครูกะว่าสอนถึงการหารเลย แต่ว่าวันนี้ไม่ทันก็ขอแค่การบวกกับการลบ ถ้านักเรียนทำเสร็จแล้วนะครับ ก็ ส่งทางไหนวะเนี่ย
แชทครู
แชทครู
ไลน์
ไลน์
แล้วทับสองล่ะ
อันไหนครับไหนครับ
ทับสองจะส่งยังไงวะ
ในคอม
ในคอมเมนต์ก็ไม่ได้
ถ้าคอมเมนต์มันก็ไปนั่งลอกกันดีกว่า
สบาย
สบาย
สบายเฮเลย เออทำไงวะ ถึงจะรับงานได้ อ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวจดใส่สมุดไปก่อนนะ ไอแบบฝึกหัดน่ะ แล้วครูจะหาวิธีให้พวกเธอเอาไปลง
ก็แบบอันไหนอันไหนครับ
อะไรนะครับ อยู่ใน Facebook ครับพี่โฟกครูลงไว้แล้วใน Facebook
อ๋อครับ
ครับ เดี๋ยวเราก็ไปเปิดดูเราก็ทำแค่การบวกกับการลบนะทำแค่สองอันพอทำกับการบวกกับการลบ โอเค อ่ะมีคำถามไหมเอ่ย สรุปกัน
นี่
อ๋อเนี่ยเนี่ยเห็นอยู่
อ๋อ
เห็นไหม
แล้วจะแชร์เหรอ
ครับ
ครับ
อ๋อครูก็เออครูตกใจเลย อ่านั่นแหละ การบวกกับการลบพอ การบวกกับการลบพอ
การบวกทศนิยม
ใช่ แล้วก็การลบ
อันนี้ อันนี้ อันนี้ไม่ต้องทำใช่ไหม
ใช่ใช่เพราะเรายังไม่ได้เรียนการหารยังไม่ได้เรียน
การคูณ
คูณ
อ่าสองจุด
การ
การคูณก็ยังไม่ได้เรียนอ่าทำสองจุดหนึ่งกับสองจุดหนึ่งสองอ่า นั่นแหละการบวกกับการลบ แค่นั้นแหละ โอเคนะครับ
ครับครับ
โอเค
โอเคครับ
อ่า มีอะไรอีก ไม่มีแล้ว ก็สิ่งที่ย้ำเตือนในตอนนี้ก็คือไอเรื่องของ